โอ้ ท่านผู้ชมครับ กำลังเดือดบดๆ เลยนะครับ นี่ก็คือ ไอ้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ นี่มันขี้ควายหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือการเคี่ยวน้ำปู๋นะครับ นี่ถือว่าออร์แกนิกสุดๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเหมือนถ้าขับรถก็คือเทสไดรฟ์อะนะ แต่อันนี้ก็คือการใช้ยังแทมมารีนนะ มะขามหนุ่ม มะขามน้อยจิ้มลงไป แล้วก็ โอ้โห พูดได้คำเดียวเลยครับท่านผู้ชม ลวกปากครับ โอ้โห ที่เรื่องโง่นี่ฉลาดนัก อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นจากยังแทมมารีนเป็นนี่ หน่อไร่ก็แล้วกันนะครับ นี่กวัดขึ้นมา เขาเรียกอะไร ถ้าภาษาไทยเขาเรียกอะไร กวัดกวิน อ่ะ ตวัด เห็นไหมฮะ เบาก่อน ต้องบอกท่านผู้ชมว่ารสชาติกลมกล่อมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำตามด้วยนะครับ นี่ ฮีบลุก ไม่งั้นไม่ใช่ปวดหงีบนะครับ คนเราควรจะดื่มน้ำวันละไม่ต่ำกว่า 8 แก้วนะครับ โอเคนะ